โอ้ยตาแม่น้อยแพ้แสง หลังจากโดนแสงสแกนมาแล้วนะ แสงเลเซอร์ โอ้ย เดี๋ยวต้องนั่ง พักตาก่อน หมอบอกให้พักตาสักครู่ เป็นหยังแม่น้อยต้องมาสแกนตา เพราะว่าแม่น้อยเป็นเบาหวานค่ะ แม่น้อยเป็นเบาหวาน หมอเขาย่านเบาหวานขึ้นตา มันก็ต้องมาตรวจตามระบบตามวงรอบ ถ้าเขาเห็นอีหยังผิดปกติในตาเขาจะได้รักษาต่อเนาะ เมื่อนี้มาถ่านานเพราะว่ามาก่อนเวลาแล้วก็ ได้ตรวจตรงเวลาบอบอพอคนไข้หลาย มีแต่คนไข้เบาหวานค่ะที่มานี่ คนไข้เยอะมาก เฮ้ย คนไข้หลายแม่น้อยก็เลยได้ถ่าเลยเวลาค่ะ คิวนะเลยเวลา Ta ut, gå ut. ย่างมาเปิดให้เล่าเขาก็เลยได้ออกมานำแล้วเปิดบ่ได้ ฝนตกพี่น้องดีแต่แม่น้อยมีห่มมานำ ได้ใส่แล้วห่มบัดนี้เดี๋ยวหาห่มก่อน เพราะว่าฉันเตรียมกระเป๋าอย่างพร้อมทุกอย่าง เอาอะไรแน่กับอากาศบ้านนี้ไม่ได้นะ เออเอียงละนี่ โรงหนัง มื้อนี้แม่น้อยได้ตรวจซ่าค่ะ เพราะว่าคนไข้หลาย เขาเอิ้นเขาไปจ่ายเงินก่อนเนาะค่ะ เข้าไปจ่ายตังค์ แล้วก็หยอดตานะคะ แล้วก็ออกมานั่งพัก สิบห้านาทีค่ะ จากนั้นถึงได้เข้าไปตรวจนะคะ เขายิงแสงเลเซอร์สามรอบ ข้างละสามรอบนะคะ ที่แรกว่าสิไปย่างฮ้านไทยบ่ไปแล้วค่ะ ย่างออกมาก็เป็นป้ายรถเมล์แล้วแม่น้อยก็สิกลับบ้านรถแล้ว ฝนตกแบบนี้แม่น้อยสิไป ไปหาซื้อเส้นข้าวปุ้นโอ้เส้นนั้นเส้นก๋วยเตี๋ยวกับ ของกินน้อยนึงร้านแขกให้พ่อใหญ่มาหับอยู่หลังร้านแขกเอา ได้จ่ายเงินไหมจ่ายค่ะ จ่ายเงินสองร้อยห้าสิบโครนนะคะค่าตรวจตานะคะ โอ้ยในเมืองฝนก็ตกมึงแน่แสะแสะแซมแสะ จ่ายเงินไปสองร้อยห้าสิบโครน แต่ค่ารถเมล์เราไม่ได้เสียนะเดี๋ยวเราก็โชว์บัตรคนป่วยพร้อมกับบัตรประชาชน เดี๋ยวเข้าไปเจอกันอยู่ ในเมืองเนาะ ที่แรกว่าสิแวะเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในนี่ ฮ้านไทยบ่ไปแล้วคันฝนตกแฉะป่านนี้ โอ้ยโอ้ยลมพัด ลมพัดโฮมข่อยเปรี้ยว บ่ไกลนี่ฮอดป้ายรถเมล์แล้วนี่ เขาก็สิรอขึ้นรถเมล์อยู่นี่ล่ะค่ะ สองร้อยห้าสิบคนเป็นเงินเท่าไหร่เอ้ามาพอดีแล้ว ขึ้นรถบ่ทันพี่น้อง จกบัตรบ่ทันก็เลยต้องย่างมาอีกป้ายหนึ่ง มารอตรงนี้เนาะ ให้เป็นไรรอก็รอ โอ้ย นานมาได้แบบนี้มันหนาวได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบคนเป็นเงินอยู่เงินไทยอยู่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนิดๆนะคะค่าตรวจสแกนตาตอนนี้ตาแม่น้อยแนมบ่ชัดค่ะตามัว เพราะว่า มันเพิ่งถือแสงมาเนาะ เดี๋ยวเขาจะส่งผลตรวจไปบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีความผิดปกติเขาก็จะส่งผลตรวจไปที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นคนส่งเข้ามานะคะปกติหรือบ่ปกติเขาก็ต้องส่งผลตรวจให้ทางโรงพยาบาลนำแล้วก็ส่งให้เฮานำเนาะซึ่งผลตรวจน่าจะมาหลังจากแม่น้อยไปเมืองไทยแล้วเอ่อ มากมาหลังแม่น้อยไปเมืองไทย ก็สิเป็นพ่อใหญ่แล้วค่ะเป็นคนบอกว่าผลตรวจออกมาเป็นแบบใดเนาะ แล้วก็มื้อนี้วันศุกร์วันวันอาทิตย์แม่น้อยต้องมาอีกเออวันจันทร์แม่น้อยต้องมาจังหวัดอีกนะคะ มาตรวจมะเร็งเต้านมแต่ตรวจอยู่ตรงโรงพยาบาลทางเข้าจังหวัดเนาะ บ่ได้เข้ามาในลึกปานนี้บ่ได้เข้ามาในตัวจังหวัด อยู่มันจะอยู่ขอบนอกเนาะโรงพยาบาลจังหวัดกะวันวันจันทร์ตรวจมะเร็งเต้านมอีกรอบนึงนะคะก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นรถกลับบ้านแล้วจ้า ฝนกระตกลิ้นแง่ๆ น้องไผ่โทรบอกพ่อใหญ่ได้นี่ กะว่าสิเลาะในเมืองก่อนนะในบ้านเจ้าของหาซื้อกับข้าวก่อน หิว กินสารพัดอย่างเลย รอบสองค่ะไม่อิ่ม โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วก็จะ ไปหาซื้อผัก ว่าลงรถแล้วว่าสิไปกินข้าวอยู่บ้านห้วยบ่ไหว เบาหวานขึ้นสั่นตับๆอยู่ห้วย เข้าร้านคาเฟ่โอ้กับร้านบุฟเฟ่ต์ซั่นตัวบัดนี้ ฟาดอาหาร ร้านเวียดนามอิ่มเปร่เลยบัดนี้ อย่าจือ มันหิวเนาะพ่อใหญ่ว่าสิให้มารับบ่บ่เดี๋ยวข้อยสิเอาบัตรเอิ่นคนป่วยนั่งรถเมล์กลับเองดอกว่าซั่น ฟ้าวกลับมาบ้านฟ้าวมานอนว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าตาเจ้าแนมบ่เห็นดีปานใดเดะ ก็แม่นอยู่ตามัวแนมบ่ชัด แต่ว่า สิกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะ ไปแวะซื้อผักซะก่อน ไปเหนื่อยจัง รอรถเมล์อีกหนึ่งครั้ง ก่อนสิฮอดเฮือน อิ่มข้าวแล้วได้อยากนอนได้บาดนี่ นี่เตรียมบัตรรถเมล์พร้อมบัตรประชาชน บัตรหมอนะ พ่อใหญ่ว่าอย่าสูบหมดซื้อให้แน่ว่าซั่นปั๊มน้ำมันข่อยได้ว่าข่อยบ่ซื้อดอกปั๊มน้ำมันนั่นน่ะข่อยสิซื้ออยู่ร้านแขกร้านหมู่ให้ มันจังได้ส่วนลดแม่น้อยก็เลยซื้อไปให้เราแพ็คหนึ่งมันมีส่วนลด เพราะว่าคันไปซื้อปั๊มน้ำมันมันบ่มีส่วนลดเนาะแม่น้อยซื้อร้านแขก ใส่เงินสดมันก็ได้ส่วนลดนั่งรอแม่รถเมล์บัดนี้ว่าสิตัดผม กับเพื่อนสาวนี่ร้าน นางบ่มีคิว นางมีคิวให้แม่น้อยตอนบ่ายอันสี่โมงแลงหั่นแหมมื้อนี้มันบ่ายมันกำลังสิบ่ายสองเนาะแม่น้อยก็เลยว่าซั่นกูกลับบ้านไปนอนดอก <laughs> กูบ่ไหวแล้วกูเฮ็ดตามาตากูบ่เห็นหุ่งว่าซั่นว่า จองเวลาให้ได้เด้ออาทิตย์หน้ามันก็เลยว่าอันวันอังคารเด้อเธอจังมาตัดว่าซั่น คันเธอบ่รอสี่โมงแลงแม่น้อยเลยว่าเอออังคารจังมาตัด ฉันบ่ไหวแล้วฉันสิไปพักตาฉันก่อนว่าซั่นฉันบ่เห็นหุ่งตามันฝ้าพี่น้องมันมัว ฮอดบ้านฝนก็สิตกอีกเอ้าเอาลงไปมื้อนี้ ตกก็ตกกูบ่กางมึงเลยเด้อห่มนะ นั่น น้ำลงเปาะแปะเปาะแปะ แหมพรมน้ำมนต์ให้กูสุดสายเลยนะ ว่าสิบ่กางห่มนี่สิฮอดเฮือนบ่นี่ มันจะถึงไหม ทำไมมันตกเปราะแปะ สิกลางกับฮอดกระเทินเนาะ อีกบ่โดนก็ฮอดเฮือนแล้วไหม อุ้ยเชื่อแฉะ เชื่อแฉะเชื่อแฉะ อ่ามึงนี่ กินอิ่มอิ่มมาแลนหนีฝนมันกระจุกสุดตัวบัดทีนี้ โอ้ย จุกสองจุกใส่ สู้ต่อวันจันทร์พี่น้องเอ้ยวันจันทร์ก็สู้ต่อนะ วันจันทร์ก็ไปแต่เช้าเลย ไปจังหวัดอีก ตรวจมะเร็งนม สามโมงเช้า แม่น้อยต้องออกจากบ้านประมาณ หกโมงกว่าไปขึ้นรถเมล์ โมงหนึ่ง แล้วก็ไปลงหน้าโรงพยาบาล ย่างเข้าไปในโรงพยาบาลอีกบาดนี้ ครึ่งกิโลพุ่นละ เฮ้ย มื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังมาหลายมื้อนี้ ได้ บักม่วงหน่วยหนึ่ง แล้วก็บักทั่วหน่อยหนึ่งบักทั่วฟักยาวนะ แล้วก็สะระแหน่ เท่านั้นแหละเพราะว่าสิบ่อยู่แล้ว ตรวจมะเร็งเต้านมเสร็จก็ พร้อมบินพร้อมบินเนาะ ก็เลยบ่ซื้อหยังหลาย ก็ได้ยาสูบ ให้เพิ่นแพ็คหนึ่งฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ โอ้ย เมื่อย ใจสิขาด มีจดหมายบ่คือเพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว ตกโลดบาดนี่ โอ้ย คือหลายแท้เนาะของกูบัดนี้ นี่ หอบ เอา เอาบิล คืนคุ้มมากูต้องการเงินด่วน เกี่ยวกับเมืองไทย ความเปียก Han han tar billigt för mig. Köpa för när vi ska åttionio, han tar bara åttiotvå.
อ๋อ
ลดราคาให้ เฮ้ย Skatt Skatteverket อ่ะ เบิ่งเอา ใบภาษีก็มา เฮ้ยเฮ้ย หายใจบ่อิ่มไปแล้วพี่น้องพักผ่อนหย่อนตาเพิ่นบ่ไหวตากะมัวคัก